เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผม มีคนบอกว่าพี่ลงแต่ตอนเช้านะตอนกลางวันลงตอนดึกบ้างนะฮะสำหรับสายนอนดึกเนาะก็จัดไปเลยสำหรับสายนอนดึกนะฮะลงแม่งตี 3เลยนะครับผม Powerpay กำลังปิดร้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มแม่ทัพให้ดูแล้วกันประมาณ60โลนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ย ไอตัวโจโฉของเรา4ดาวที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะเอาให้มันขึ้น5ดาวแต่ว่าน่าจะต้องรอหมดกิจกรรมนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็รอดูนะถ้าเกิดว่าติดอันดับมาเนี่ยอาจจะทำลิปโป้ขึ้น6ดาวนะครับผมเดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดไปเลยที่ Powerpay นะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับร้านก็เพิ่งปิดไปเมื่อกี้เลยนะตอนตี 3นี่เองนะครับผมเนาะ ขั้นตอนแรกนะฮะทักไปที่เพจนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะจะได้ลิงก์ Go to Shop มานะครับผมให้กดที่ลิงก์แล้วก็เลือกเกมนะครับผมเลือกแพ็กเกจแล้วก็เลือกราคาให้เรียบร้อยเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นกดรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผม กดสนับสนุนสตรีมเมอร์ใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะคุณเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ช่องของเราเติบโตขึ้นนะครับผมหวังว่า สิ้นเดือนหน้าจะ 8,000 นะทุกคนถ้าเกิดว่าขึ้นหมื่นเนี่ย จะมีของแจกแน่นอนนะฮะ กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็ให้แคปสลิปส่งให้แอดมินเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราได้ทำการโอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาหน้าเรทปัจจุบันนะฮะ 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะเงินเหลือหน่อๆกันไปเลย300 บาทนะครับผม อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะสำหรับ Powerpay เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปถึงตี 3กันเลยทีเดียวไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ มีคนบอกว่า กดทีละหนึ่ง มันจะได้ตัวละคร แล้วมึงดูว่ามี60ป้าย ให้กูกดทีละหนึ่งกูไม่นิ้วหงิกนิ้วงอเลยเหรอวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อคนดูคนดูขอมาจัดให้แต่ถ้าสูตรนี้แม่งไม่ได้ผลนะเว้ย ถ้าเกิดว่าสูตรนี้ได้ผลว่าไงทีแต่ถ้าสูตรนี้ไม่ได้ผลนั้นเตรียมตัวเลยมือ ไอ้เหี้ย62ป้าย กดยังไงนะ ไปเลยแล้วกันนะพูดมาก พูดมาก เขาบอกว่ากดแบบนี้จะได้เศษตัวทองเยอะกว่าด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะก็ ให้ภาพมาเล่าเรื่องแล้วกัน เฮ้ยได้เยอะจริงว่ะเพื่อนๆคือแม่งออกเกือบทุกรอบเลยเนี่ย เขาบอกว่ากดแบบนี้มาได้เศษเยอะด้วยแล้วก็ ไอ้พวกที่เล่นสายฟรีอ่ะมันก็กดแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งอะไรเงี้ยมันมีโอกาสได้ตัวทองนะฮะไม่รู้ว่าสูตรไหนนะคนไทยสูตรเยอะเหลือเกินนะฮะในเมื่อน้องชายขอมาก็จัดให้ละกันนะครับผม ขนาดบอกให้พี่ลงคลิปดึกพี่ก็ลงให้แล้วนะครับ แต่ถ้าให้ลงดึกทุกวันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะน้องชายนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อ่ะตัวแดงมึงจะเยอะไปแล้วนะน้องชาย กูว่าไม่น่าใช่ละ ไม่เห็นออกวะไอ้ชาย เหลือ16ใบแล้วเนี่ย แปดสุดท้าย อันนี้นี่กดแบบไม่มีลีลานะเพื่อนคือกดแบบ มาเปิดก็เปิดจริงๆนะครับผมไม่รู้จะลีลาไปเพื่ออะไร มาเดี๋ยวเรามาดูกัน60ป้ายได้เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไม่ออกเลยสูตรมึงนี่ไม่ได้เรื่องนะฮะ <laughs> สูตรกดทีละหนึ่งนี่ปวดมือบอกเลยกูบอกเลยปวดมือ โอ้ได้มา37โอเคอยู่นะน้องชายถือว่าโอเคอยู่ ก็คงต้องรอโจโฉต่อไปนะแล้วก็แพ็กวังฟ้านะครับผมกูว่าน่าจะเสียตังค์เยอะนะโอ้โห899นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะ899แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะจบที่แต้มเท่าไหร่นะสำหรับ แม่ทัพทองนะครับผมถ้าเกิดว่าได้มา300เศษเนี่ยผมบอกเลยว่า โจโฉเนี่ยขึ้น5ดาวแน่นอนสมมุติว่าได้300เปะอะไร300เศษ แม่งลิ้นพันแล้วสละกู
เงามายายักษา
อ่ะ
กระบี่
นี่เข้ามาตรงนี้
ข้าขอรังแกคนทั้งใต้ล่าดีกว่าให้คนในใต้ล่ารังแกข้า
สมมุติว่า ได้ 300เศษใช่ไหม อันต่อไปเนี่ยมันจะ240อันนี้เราขาดอยู่75เศษ พรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องเติมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าได้ยังไงก็ได้ว่ะถ้าเรายังอยู่อันดับหนึ่งนะถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งนะโจโฉเนี่ย ผมว่า5ดาวได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้4ดาวแล้ว แล้วก็ลิปโป้เนี่ย น่าจะเอาขึ้น6ดาวยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับผมว่าจะให้ผมทำโจโฉ 6 ดาวหรือว่าลิปโป้6ดาวดีนะครับผม
เงากรีดนภาของ ข้าหลีม้าเซ็กเทาและเงากรีดนภา
เดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอเหมือนเดิมนะฮะ
ใต้ล่าใครกล้าขัดข้า
อ่ะ ไป test หอคอยกันหน่อยดีกว่านะครับผม มีคนบอก ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าพี่แล้วพี่ลงคลิปตอน ตี 3อย่างเงี้ย ตอนเช้าพี่จะลงคลิปอยู่ไหมลงนะครับผมลงนะ เพราะว่า คลิปวิดีโอเนี้ยถือว่าเป็นของเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าเราลงดึกไง ไหนๆโจโฉมันก็4ดาวมาแล้วครับผม อยากจะลองแบบพลังห่างกันสักพันล้านอะไรเงี้ย ตอนนี้เรา 23,000 แล้วนะเพื่อนๆเราขึ้นมา 23,000 แล้วไปลองกับ คนที่พลังแบบ เยอะกว่าสักพันได้ไหมวะ มันจะเยอะไปไหมวะเพื่อนๆ 1,300 23,000 24,000 347เกือบ 24,050 พลังเขาห่างกันไป เขาห่างเราไปรอ 1,347 ล้านนะ อันนี้14ถ้วนอันนี้143 143เลยแล้วกันนะครับผม ลองดูไม่ลองไม่รู้ มาลองของไงมาลองของโจโฉ4ดาวก่อนไงเพื่อนๆ เพราะว่า3ดาวกับ4ดาวมันต่างกันนะโจโฉอ่ะ
คอยดูเงา
ไม่ใช่แค่โจโฉตัวเดียวทุกตัวนะฮะ3ไป4ดาวเนี่ย แตกต่างกันลิบลับตัวละครนะฮะ นั่นไงกูโดนลดเกรดตัวหน้าอีกแล้วกำเหลงไอสัตว์เอ้ยโดนแม่งแต่กำเหลงนี่แหละเหี้ยแล้วกูจะสตันเขายังไงเนี่ย เฮ้ยฝั่งเขาก็โดนโอเคนั่นไงติดนิ่งเงียบกุยแกกูด้วยลดเกรดไม่ได้ด้วย
ปลิดชีพล่าวิญญาณ
ลดเกรดมา ลดเกรดมาสิ โอเคครับผมลดเกรดกุยแก
คือของข้า
ปักเข้าไปแช่แข็งไป3ตัว3ตัวหน้าซะด้วย3ตัวหน้าที่ออก skill ไปแล้วนะครับผม very good ฮิวมาดอกนี้ ห่างกันพันกว่าล้านนะเพื่อนๆดูว่าจะสูสีคู่ขี้กันไหมนะติด
ไฟลุก
stun นะด้วย รอบหน้ากูก็ไม่ต้องได้ใช้กันแล้วนะฮะสำหรับ stun ของกำเหลงนะฮะจบเลย ติดใบลิโป้ด้วยโอเคมึงเอาไปเถอะไอเวน เอาให้เต็มที่
ผีเสื้อเงาจันทร์
ถึงแม้เกรดจะไม่ลดอ่ะ แต่ว่าติดใบอ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะ เอาสิไอ้ชาย สตันมาหน่อย
คอยดูเงากลีบนภาของ
ไม่สตันด้วย เยจะสู่สตันเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ยบัฟมาแล้วว่ะบัฟมาเร็วเกินว่ะเพื่อนๆบัฟมาเร็วเกินไปว่ะ โอเคสตันครับผมสวยสวยสวย แรดเขาชนมาฮะโจโฉเรารอดเพราะว่าโจโฉเราบางด้วยนะโจโฉเรามัน4ดาวนะฮะ แรดของเราสตันเขาไปติด2ตัว เนี่ยกำเหลงแม่ง ไม่ได้ใช้ skill อะ ปกติเราจะเอาเฉพาะตัวที่แบบห่างกันประมาณ300ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมอยากลองแบบ ห่างกันพันล้านดูอะไรเงี้ย ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเซต damage นะผมเซต damage โดยเฉพาะเลย โอ้ยตัวเขาโคตรถึกเลยเพื่อนๆขนาดโดน ลิปโป้ผมหวดไป ไม่ตายอะฮะ ปกติเลือดเต็มหลอดนี่แม่งตายแล้วนะ นั่นไงกุยแกกูคือไม่ต้องได้ทำอะไรเลยนะฮะไร้ประโยชน์เลยนะโดนใบโดนตันนะฮะ2 เทิร์นแค่นั้นเองนะฮะตายห่าเลย
พูดมารคำราม
เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูสัก2 รอบแล้วกันนะว่ามันจะสูสีหรือเปล่านะครับผม อุ้ยติดแช่แข็งด้วยว่ะไอตัวโทกุงาวะเราตายติดแช่แข็งด้วย โอเคกำเหลงเสี่ยวเกี้ยวตายนะครับผม ควายสตันมา นก เอ้ยอย่าตายนะเว้ยลิโป้ตายห่าไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเลย
ผีเสื้อเงาจันทร์
ติดใบอีก ติดใบแล้วก็ตายไปเลย
มังกรโต้คลื่น จงแผดเผาให้วอด
เรียบร้อยนะครับผมรอบที่1ฝั่งเขาเหลือ3ตัวนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ เมื่อวานอะเหมือนที่บอกไปอะเพื่อนๆมันจะมีช่องไหนว่าไอ้เหี้ยเล่นให้ทีมตัวเองแพ้เนี่ยเว้ย แต่เราอยากลองไงเพื่อนๆเราอยากลองไง
คอยดูเงาก
ถ้าเราไม่ลองกับคนที่เก่งกว่าเราก็จะไม่เก่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความพ่ายแพ้นะเพื่อนๆสู้ไปเลยนะครับผม ปาบมาหนึ่งที เฮ้ยดอกนี้ไม่ลดเกรดเลยเพื่อนๆดอกนี้คือเขาไปโดนลิปโป้นะครับผมมั่นใจเลยว่าเขาไปโดนลิปโป้ตัวหลังนะฮะเพราะว่าตัวหลังมันจะไม่ลดเกรด เนี่ยแล้วแม่งก็ติดใบ ลิปโป้กูอีกแล้ว โอเคติดสตันกำเหลงไปถือว่าโอเคฮะ
ใต้ล่าคือของ
น้ำแข็งปาบติดนิ่งเนี่ยไป2แช่แข็งไป2สวย มาดูกันนะฮะรอบสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะลดเกรดไม่ได้แน่นอนยกเว้นโทกุงาวะนะฮะ โทกุงาวะก็ไม่ลดด้วยโอเค นี่แหละบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมเอาลิปโป้ไปไว้ข้างหลังไม่เอาไว้ข้างหน้าวะอะไรเงี้ยนะฮะ มันช่วยได้หลายอย่างเนาะ
หินหกแพ้ชนะ
มันตัด skill ของเสี่ยวเกี้ยวด้วยเพราะเสี่ยวเกี้ยวมันลดเกรดแถวลดเกรดแถวหลังนะครับผม สวย
ผีเสื้อเงาจันทร์
แต่น่าจะติดสถานะใบตรงนี้แหละกูว่านะ นั่นไงกูว่าแล้ว ไอตัวเฮียที่แม่งติดไปแล้วเนี่ย มันไม่ติดซ้ำหรอกมันจะไปติดอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยติดอ่ะ เราก็ตีธรรมดาโง่ๆไปนะฮะ
ผีเสื้อเงาจันทร์
ดูซิว่าฝั่งเรามันจะซ้ำตัวเดิมไหม นะซ้ำตัวเดิมนะฮะไม่ซ้ำอยู่ตัวเดียวคือตัวหน้านะครับผมตัว V10 อีก2ตัวคือซ้ำนะครับผม สุดยอดเลย
อังกาพุ่งชน
ตกุงวะฮะเลือดไหลไปสตันด้วยโอเคสวย โดนสตันเปล่าวะ โดนสตันไป2ตัวเวลี่กูด ฝั่งเขาสตันเปล่า ป้าบสตันไป1ตัวสวยโอเคแบบนี้ดิ ต่างคนต่างโดนอ่ะ ไอ้ชายเข้าข้างกูหน่อยห่างกันเยอะนะเว้ยพันล้าน พันกว่าล้านนะฮะ มาแล้วครับผม skill ใหม่ฮะ โอ้โหโดนแถวลิปโป้ด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะ นกเราฮิวมาอมตะ อมตะ อมตะตัวไหนไม่ออกด้วย อมตะไม่ออกด้วย
กู้โลก
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้ดีทาง skill แต่แม่ง มาซวยอมตะนกชิงหลวนนะครับผมไม่เป็นไรนะ คนมันจะซวยยังไงมันก็ซวยนะครับผม กดออก skill เลยกู ลิปโป้กูมี10เกตละ
คอยดูเงากรีดนภาของข้า
โอ้ติดที่2ตัวอยู่นะฮะสำหรับตัวแปลงร่าง
พูดมารคำราม
ลดเกตมาฮะไม่เป็นไรครับผมเกตเรามันหมดไปแล้วนะฮะ ส่วนลิปโป้มีอยู่10เกตฮะมึงจะลดมาสัก10รอบก็ได้ไม่เป็นไร
พูดมารคำราม
ลดลกซุนหน่อย ไอ้น้องชาย พูดมาคำรามฮะ ไม่ลดซะด้วยเป็นไงล่ะติดนิ่งเงียบไปอีกหนึ่งที ติดใบไหมติดครับผมโอ้โหติดจิวยี่ด้วยโอเค อย่างนี้ถือว่าดีอย่างนี้ถือว่าดี นั่นไงผีเสื้อเงาจันทร์มาอีกแล้วนะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะครับผม ติดใบไปอีกแล้วสำหรับ กำเหลงกับตัวหลักเรานะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลิปโป้กูไม่ได้ออกอีกแล้วดูดิตายห่าไปง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลิปโป้ได้ออกกำเหลงก็ยังพอตายนะลิปโป้เราแม่ง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดวะ คือฝั่งนู้นคือมันเหมาะเจาะจะแพ้จะแพ้มันก็ไม่ยอมแพ้นะ ตัว damage เราตายไปแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ2-4ลุ้นเลยดอกนี้ลุ้นเลยนะฮะ เอาแล้วครับผมเหลือตัวเดียว เลือดไหล
กลกอบกู้
เอออย่างนี้สิสวย ปากดาบเข้าไป โอ้โหแช่แข็งด้วย very good โอ้โหติดหลบหลีก พูดมาคำรามฮะ skill นี้แรง ตายเลยครับผมฝั่งเราเหลือ4ตัวนะฮะรอบที่แล้วฝั่งเขาเหลือ3รอบนี้ฝั่งเราเหลือ4โอเค เหนื่อยเลยนะครับผม 24,000 กับ 23,000 ตีกันอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ โจโฉ4ดาวเก่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะหวังว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะตีกับตัวพลังที่มันสูงขึ้นไปประมาณ 2-3 พันล้านได้อย่างสบายๆนะฮะตอนนี้ก็ตามมีตามเกิดไปก่อนเนาะตามมีตามเกิดไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวมารอดูตอนโจโฉขึ้น5ดาวลิปโป้ขึ้น6ดาวกันนะฮะว่าผมจะไปตีกับตัวละครที่มันพลังลบสูงกว่าเราเนี่ย เยอะขึ้นอีกขนาดไหนตอนนี้ก็พันล้านไปก่อนเดี๋ยวต่อไป 2-3 พันล้านได้เห็นแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3กันเลยทีเดียวสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม